มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้ มาตกปลา
สุดยังลูกพี่
ดูหมายใหม่นะครับนี่มาหมายใหม่ครับ จากวันที่แล้วไม่ได้สักตัว <coughs> ผลไล่ก่อนครับ ดูครับหมายของเราวันนี้ น่าจะมีตัวครับ นี่ พรานโจ้ของเราก็กำลัง เตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ
ขาปลาที่สุดตอนเบ็ดเจ้า
มันก็ขาโลด
เล็กสุด
กูหามองวางโทรศัพท์ก่อน วางโทรศัพท์ไม่ได้วะ ขาตั้งกล้องครับ
โอ้สว่าง
ตั้งไม่ได้วะ อุปกรณ์พานโจ้ ครับ
อ๋อ
เล็งให้ดี
แอม แล้วคุณนะ ไล่ก็สุด จะเฝ้าไล่อะไร
ถ่ายคลิปนะ
เดี๋ยว
ดูสภาพไม้ก็โอเคครับวันนี้ พร้อมลุย กรอบเบ็ดแป๊บ นะ ครับปลากินแล้วครับน้อง กินของพานโจ้ครับไปบ่ไหลบ่ ไหลแล้วครับไหลแล้วครับ หมายแรกก็เอาเลยครับ นานะ ปลาของกินของพานโจ้แล้วครับ ยังไงครับยังไง เอาไหมเบรกไหม ตึง ทำตึงก่อนทำตึงก่อน ลากไปอีกแค่นึง ลากบ่ ค่อยๆค่อยๆก่อ เอา โอ้โหไม่ปิดหรอกครับพี่น้องอยู่ไหมอูไปงูแล้วครับ
โอ้อยู่
อยู่ครับ
อยู่อยู่ครับอยู่
ปิดปิดหน้าเบรกครับปิดโอ้ปิดเบรกปิดเบรก อยู่แล้วครับพี่น้องครับ มาอยู่ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วยกมาเลยครับ
โอ้โหแต่ช้าเลยครับวันนี้ โอ้โห
มาแล้วครับตัวแรก
มาแล้วครับ
จับแม่
ฮะ
จับปลาจับปลาโชว์ครับ
เออ หมายแรกครับหมายแรก
เออแจ๋ว โอเคครับ
เนี่ยใส่ห้องเดียวหรอ
โอ้ หมานจริงๆเอา
หืม กระสอบบ่มา ยังกระบ่มาบ้าน
เออทิมไปนี่ละ ไม่เป็นไรครับวางวาง กระโดดปักครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับประมาณ หนึ่งกิโล ได้ครับ มาครับแต้มแรกเรา
มาแล้วแต้มแรก
หมานหมานครับ
เดี๋ยวกินเจ้า
เงา อยู่จริงๆพี่น้อง กดตากดตา ตาไว้ กินไวครับไม่ถึงห้านาทีครับ
ถึงนี่สิวะ
ไม่มีแหละ
มาเดี๋ยวกระสอบมานำเลย
ถุงบ่มี มึงละ ห้อยเสียกห้อยไว้ เสียกเบ็ดมึงนะ เสียกเนี่ย
โอ้เนี่ย หอยเลยลูกพี่
เสียบเงียกกูแล้ว ไม่แง่ไป
เออเออ
เอาวางไว้ก่อนก็ได้วะ
ผมตายก่อน
ทำตายก่อน
ต้องไปหาอย่างใส่ดิมันอย่างใส่ดิ
อนาถาครับวันนี้
มือเอาเนี้ยมาใส่บ่บ่กิน้วะนะ
โอ เออ
บ่ถือวะ
ถุงถึงก็ไม่มีครับ
เดี๋ยวโอเคได้แล้ว
เออ
ไม่แล้ว
ไปแช่น้ำไว้
อืม
แช่น้ำไว้บ่ขาดดอก
อืมจักเดียว
เออบรุษดอก เนี่ยกู
เสียไปเสียมาตาย
ห้อยไว้นี่ก็ได้
ฮะ
ห้อยไว้นี่ นี่ครับนักตกปลาอนาถา เออ
ทางตายทาง
เอาอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้วครับท่าน ไปอีกแล้วครับท่าน ยานสอครับวันนี้ ไปอีกแล้วครับท่าน มายาสูบอะ มันไปถึงยังบุ นั่นดีเห็นดี ยอดยอด ไปอยู่ไปอยู่ ไปแล้วครับท่าน ยังเจ้าแล้วแต่ ไปแล้วครับขึ้นบนไปแล้วครับ กินเต็มที่ไปเลยครับวันนี้ เอาไหม เจ้าข้าวพูดเอาเลย มันอยู่ใต้นี้มันกินย้อนใต้นี้ นี่ละนี่ละเอาเอา เอา ไม่อยู่ครับวันนี้ หลุดจังโอ้หลุดดี หลุดไปแล้วครับ อันนี้หลุดหลุดไปแล้วอีกตัวนายพัน หลุดไปแล้วโอ้
กินครับ
กินไปเลยครับ ตัวนี้หลุดครับเพราะยังหนึ่งนาที แกม
ตัวใหญ่บ่ พานโจ้ว่าน่าจะกินครับเอากินเดียวครับจริงๆครับพี่น้อง ไปไหมไปไหม หลังจากหลุดมาแล้ว สองตัวครับผมเองทำพลาด มันกินย้อนครับ นี่ก็คิวของ พานโจ้ครับ สายทำไมนิ่งๆครับ เออ น่าจะตัวใหญ่ครับตัวนี้ ยกกันทีละ ค่อยๆครับค่อยๆดึงสายส่งครับ พานโจ้เอาอีกแล้วครับ นานะ หลังจากเงียบหายมานาน พานโจ้ก็เอาแล้วครับ ดูครับพานโจ้จะทำยังไง กับปลาตัวนี้ พี่น้อง ค่อยๆก็ อิดไปบ่ น่าจะตัวใหญ่ ตัวนี้ สายออกเรื่อยๆครับ เฮ้ยโจ้
อันนี้ก็กิน
เอาปิดเบรกงัดเลย อันนี้เอาอีกเว้ย อันนี้ก็ไปครับ เอา กินย้อนมาทางนี้
กินย้อน กินย้อน
หมุนหมุน ถอยมามึงถอยถอยขึ้นมา ถอยขึ้นมา
อยู่วะอยู่วะ ไหนล่ะ โอ้อยู่วะอยู่
หมุนก่อนค่อยๆหมุน กินขึ้นบนนะวะ
อยู่ขึ้นบนมา
เออมันต้องถอยขึ้นไปนู้น อยู่ปะ
เฮ้ยอยู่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  อยู่อยู่
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่อยู่อยู่ อยู่ลูกพี่อยู่ วะน่ะวะน่ะ
ไหนวะ
อยู่ตีนอยู่น่ะ นะวะน่ะ
ลากมาที่ละ
อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่วะน่ะ
มันขึ้นมาได้ไงแล้วบัดเนี่ย
เออ อยู่บ่คักเลยวะน่ะ อือ อือวะน่ะ
โอ้ย ไอ้ กล้องล่วงไปแล้วครับ
อยู่อยู่
พี่พี่พี่ปลาอยู่พี่ เฮ้ยปลาหรืออะไรวะน่ะ ไม่ใช่แล้วโจ้เอ้ย
ฮะ อยู่เออแม่นละปลามัน แม่นแม่นแม่น ดูดิ มาแล้ว
เออ พี่ย่า ว่าไงครับ
โอ้หลุดทำ
โอ้ยหลุดไปแล้วครับ
โอ้หันแม่ เอาอีกแล้วครับ รอบที่สามจะได้ไหมครับวันนี้
กินยังไง
อืม
กินย้อนมันเหนียว
เป็นนั่นละ อยู่ในกลุ่มนี่แหละลูกพี่ เออ
มาปะ
เมียน
วัดมาทางนี้
อืมลงไปอีกลงไป อืม นั่นกินกับคักก่อนนะ
ได้แล้ว
อ๋อจะทายยังวะบัน
ได้แล้วบ่
ทายแล้วทายแล้วสามหกสามเจ็ดแล้ว เอาแล้วครับ รอบสามจะได้ไหมครับวันนี้
ปลาหรือผักวะ
บอกว่าขันพักกันไปจะโดนแล้ว ปิดเบรกก็ น้ำมัน
ผักอยู่มั้ง
โอแมน นั่น ผักจังไดมันอยู่ใต้นี่เนาะน่ะเอาแล้วครับเอาแล้วครับรอบสามโอ้โหอยู่ไหมครับ
อยู่เว้ย เอาแล้ว
หลุดอีกแล้วครับท่าน เอาอีกแล้วครับท่าน หลุดอีกแล้ว เกี่ยวกันแล้ว หลุดอีกแล้วครับท่านรอบที่สาม
ตาหรืออะไรวะ
รอบสามผ่านไป
ตาหรืออะไร หลุดอย่างเดียวครับวันนี้
นายพันหลุดอย่างเดียววันนี้
กินมานี่ตลอดวะ
มันก็มากินขนมข่อยข่อยตีไว้นี่วะขันตีไปทางนี่ตีไปไทยบ้างเด้อ
พี่น้องคุณเหรอ
เออ
ตีคุณบอก
อ่าตีเลยพอแล้วเด้
ตีคุณบอก